สบายดี เนี่ย สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทักทายสบายดียามเช้าๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดคือเก่าพี่น้องเมื่อวานนี้พักผ่อนหนึ่งมื้อปวดกระต้นกระโตยกแขนบ่อยากขึ้น เพราะมื้อนั้นน่ะหาบเขาแน่แล้วก็มารถล้มก็ยกรถขึ้นอีกเนาะมาเกี่ยวข้าวชนเช้ามื้อนึงเลยก็ แล้วก็มื้อนี้ดิมก็สิออกไปมื้อหน้าพญาดอนได้ยินว่าพญาดอนตีข้าวเจ้าเนาะพี่น้องจักแหลบบ่แหลบได้สิไปเบิ่งว่ามาลุ้นกันว่า เอฟ ซี สิถ้วยถืออยู่ว่าว่าได้จักสอบเนาะดิมถ้วยว่าสิบห้า เอฟ ซี จักถ้วยว่าจักสอบนะพี่น้องไม่ใช่เรื่องนอนหน้าเนาะดิมสิเอาเขาหนึ่งเขาไว้แต่เฮือนไปให้เพิ่นเนาะพี่น้อง พี่น้องเนี่ย เขาทางไปเนาะเอากินหน่อยแล้วเกี่ยวละ ฟอนที่ทีบางไงกว่าพี่น้อง เลี่ยนเลี่ยนกันเลย ของเขาเรางามมันเนาะ ที่เราเกี่ยวโหลดลงมา บาปาน บาปานกำลังเป็นกระหังพี่น้อง ถืออันนั้น ถือเอิ้นไว้เดี๋ยววะ กระด้ง ห้ามถาเอิ้นนะ ที่ไปถือติ๊บเขา ของกิน คือสิมดฝนเลยเนาะ บาปานกำลังเป็นกระหังพี่น้องกำลังสิกำลังสิบิน ถือ ถืออัน กระด้งให้ไปพัดเขา พัดเกือบแล้ว เมื่อวานนี้ มีแต่บาปานมาส่งในเรือ ดีไหมมาพักผ่อน บาปานกำลังสิบิน <laughs> คือที่ฮะตอนนี้นะฮะ บาปานกำลังสิบินคือแห้งเลย วิ่งปีกวับวับวับ ขามหน้าหน้ากระหังขามหน้า ให้พี่น้องทางไปหน้าเฮาอุ้ย น้องปูพี่น้อง กระปูงามใหญ่ กระปูผูปูหน้า เฮ้ยเละอย่ากัดกล่องดิเอ้ย เฮ้ย ขอบ่เอาจะดอกขอยทายใจที่ซื้อ พี่น้องอย่ากัดกล่อง นี่อย่ากัด เอฟ ซี กระปูนะกระปูอย่ากัด เอฟ ซี ซื้อเลขกระปูแล้วพี่น้องวันนี้วันที่หนึ่งสามเก้าเจ็ดเก้า สามเก้ากับเจ็ดเก้า เอฟ ซี มา น้องยิ้มบอกว่าไปถึงจะเถื่อ ฉันอีกเลยพี่น้องกระปูนะ ตัวนี้งามบ่ใหญ่ไปเลยนะ สงสัยสิออกสามเก้าเจ็ดเก้าอีหลีเลย ให้พี่น้องทางไปเขาเจ้าก็เกี่ยวแล้วเนาะ เดี๋ยว เจ้าเกี่ยวแล้วไม่ใช่เกี่ยวเมื่อวานนี้ เดี๋ยว จะเกี่ยวแล้ว เป็นโจร เป็นโจรตาโป เห็นแต่ตา น้ำ เสียงนกเสียงงูเหาะ ว่าใส่เบ็ดบ่ ผู้ไม่เลี้ยง เวิงเวิง ผู้ไม่น้องไม่เลี้ยงนอนหน้ายางเวิงเวิง เฮ้ยเฮ้ยสตีมตีมตีมตั้งตั้ง ตั้ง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  เอาพี่เอาพี่ สั่นหางเด็กเด็ก เด็กเด็กมาเลย เฮ้ย มาสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สบายดีสบายดีพี่น้อง
สตีมมาค่ะ
นี่นอนหน้าคืนนี้นอนหน้าพัน
ฟันเบียฟันมัน
พันที่เท่าไหร่มัน
วันที่หนึ่งบอกเลขมันไหม
ซื้อหมูเด้อ
เหล็กหมูเดี๋ยวศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ด พี่น้องมีเรื่องบอกเลยสิเหล็กหมู
เลยดิมีใครได้ดิมีเบิ่งด้วยนี่
เฮ้ยพี่น้องงวดกระสิออกลูกแล้วมีเรื่องว่าอันนั้นเพิ่งไทยแล้ว
เบิ่ง
เบิ่งดูแม่
เออใครนี่
กระสิออกเลยจ้ะ
ดับนี่บ่จัก
เต้นเต้นตั้งเฮ้ยเห็นหนูบ่ เต้นเต้นตั้งเฮ้ยแม่มันเห็นหนูแม่เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยสองสหายมือซ้ายมือขวา ตั้งมาสบายดี เอฟ ซี ก่อนตั้งตั้ง
ดีว่านอนนั่ง
นี่ แน่พี่น้องงัวไก่สิออกลูกกันได้เนี่ย ไก่แหละพี่น้องเอ้ย เด้ ไก่สิได้กินน้องงัวเด้อ
เรื่องปวดนะ
แต่เขาไม่
ไปกินมาเลยต้นมันไทย
แต่เขาไม่ เด้เสีย แม่กูขึ้นมาหมดแล้วบ่แม่ พี่น้องกูขึ้นมาหมดแล้ว
หกพรเจียวอ่ะ
มีเรื่องดังไฟ พี่น้องตอนนี้ดีมก็มาฮอดหน้าเป็นทีเฮียพรอู้บรรยากาศลมเย็นๆพี่น้อง มาหอดเที่ยงเนาะได้ใช้เบิ่งว่าพญาดอนตีขาวไก่สิแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นจงไว้ให้ดีมตีอยู่เนาะ จงไว้ให้อยู่พี่น้องเดี๋ยวสิอันตีขาวให้พี่น้องเบิ่งเด้อปีนี้นะตีแต่เขาเจ้าเด้อพี่น้องเขาเนี้ยบ่ได้ตีเนาะ เขาเนี้ยน่ะถาเครื่องปั่นเขาเจ้าถามีทางเขามาถาทางที่ทางรถที่ว่าเลาะแคมห้องเขาเจ้าเกี่ยวเนาะเขาจัง เอารถมาปั่นเอาเพราะว่าบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ตีแต่เขาเจ้านะมันบ่หลายเนาะพี่น้องได้ใช้เบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ถ้วยว่าได้จักสอบดินถ้วยว่าชิบหาสิถืออยู่บ่พี่น้อง
เด้ บ่มาใส่จองก็ตัวหนึ่งก็ได้นะเออ
ตัวนี้บ่
มันบ่หลายดอกขาวตีข้าวเดียวกันแหละ บ่สตีม ง่อยข้ออยู่แล้ว
มันแม่นนะ
เออได้แล้ว ได้แล้ว มันล่มได้มัน
ลมลม ลมหนาวพัดห่วงเขา มาปานสิโซ่ฝีมือให้ผู้สาวเบิ่ง ในการในการตีเขา
เอาออกสวย
พี่น้องมาลุ้นกันว่า ลุ้นกันว่าสิได้จักสอบ
เออเอาแต่อันนี้ออกก็พอเลย
เฮ้อโอ้ จักสอบแม่ เอาชื่อค่ะ สองสี่ หกแปด สองสี่ แปดสอบที่เก่าเลยนะ แสดงว่าที่ได้อยู่จักสิบสอบเก้าสอบ
ข้าวหอมมะลิได้อยู่
เก้าสอบได้
ก็สอบป่ะ
พี่น้องเต็มสอบนะแปดเลยค่ะสอบนี่ถ้าละเต็มนะแปดสอบป้ายเดียวนะ ไกลสิฮอดเก้าสอบแล้วโอ้ย แสดงว่าห้าถ้วยพิษเลยค่ะ พี่น้องเขาสิคนไปตีได้พยาดอนจงไว้ให้ เป็นไง
สั่นออกสักก่อนเนาะ
เอาใส่
สั่นออกก่อนสั่นออกก่อน เออ สั่นออกก่อนฮะ อืม
เ
จอนเขาน่ะ เอาเออ มามันมาหยองหายคืนนี่นะ
ดีแล้วพี่น้องค่ะจ้ะ
อืม มาหยองหายพี่น้องเด้
อันนี้ไม้นางอยู่อ่ะ
อืม
พี่น้องอันเดียอันนี้คือไม้แป้นที่เขาเสียมาตีเขาเนาะ ห้ามใส่กลางเลย เดี๋ยวพี่น้องไม้แป้นฮะ อันนี้เขาที่พญดอนจงไว้ห้าตีเนาะไอ้ตีให้พี่น้องเบิ่งเด้อ หาได้เพื่อนที่เขาตีแล้ว เพื่องข้าวเจ้าหอมมะลิ ข้าวเจ้าหน้าหวานสองไห้นะ เดี๋ยวเนาะพี่น้องเขากำลังสิตีเนาะอันนี้ก็คือไม้เขาจะเอิญไม้ใช่ไหม
ไม่พอนตีเขา
ไม่คอนตีเขา นี่เนาะพี่น้องอันก็สิมีอันแหลมๆกับอันแบบแบบซีเนาะนี่ตีได้สองมัดเนาะพี่น้องไม่ตีเขา นี่เอาเอาเขาก็เอาเสือกแล้วก็มัดใส่ทั้งสองขางเนาะอันนี้ก็คือไม้ที่ว่าเขาสิห้อง เวลาเขาเขาตีลงไปมันกระมันกระทบกับไม้นี่มันกะสีได้เนาะพี่น้องแบบดังเดิมของลาวเฮาเนาะเดี๋ยวไม่เรื่องมือกล่องเนาะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง ตีเขาเด้อพี่น้องเด้อ เอาสองมัด เอาสองมัดก็พอเด้อ เหยียบเหยียบเหยียบสองอันก็พอหนึ่ง สองสาม อู้ ล้นไหวอยู่นะ
รู้หน้าที่มันย้ำมาพี่แน่เนาะ
น่าไปพูดอีกว่าจัง
เอามาเคาะอันนี้ย้ำมาพี่
อ่ะห้ามได้ป่ะ
เออย้ำมาอีกนั่น
โอ้โอ้
เออก็
มาดามเด้อ หนึ่งสองสาม มาเด้อมาตีเขาเขาอยากกินต้มไก่ สีต้มสีต้มมาปลาไหนกิน
เอาหอมมะลิตีเอามัน มันพอกระเทินปันน่ะมันสิได้
ข้าวเจ้าได้พี่น้อง
เวลาพ่นก็ต้องมีอันล้านซะก่อนอย่างได้พ่นตัวนี้อย่างเนาะ
เพราะว่าอยากมันปนเดียวได้ไหม อันนี้เขาขัดใจอยากมันปนกัน
มืออื่นเอาเพิดออกมาเขียนชื่อว่าโลกเขาจะนะมันเนี่ย
เออ หนึ่งสอง อายุมันพรไหวอยู่นะหามาไหม
มาตีจอนเสื้อขาวข้ามบ่อย่างเอาร้ายนะฮะ จอนเสื้อขาวเนี่ยปันท่อ
แล้วก็กลับด่านนะพี่น้อง กลับด่านกันนะ
เห็นบ่ไม่ข้อนะพี่อยู่พี่ พระมาเฮ็ด
กลับด้านกันนะพี่น้อง ว่าเวทลาย ไม่ยอมตีนะ
หน่อยเดียวนึง เพิ่นเพิ่นจงไว้ให้ตีได้เนี่ยนะ
จังหวะ ตี ว่านี้ดีไปออก ดีไม่ได้ออกมาได้พี่น้อง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม แห้งถึงอยู่ป่ะพี่น้อง แม่ตะกี้ตีเอาเมื่อบ่แม่
เออปีกายังตีเอาจนหมด ปีนี้นั่นบ่ไหวขี้ขานเมียนขี้ล้านเมื่อย ตีเอาก็เจ็บหมดแล้วแน่อันนี้นะ หน้าตาบเอิกนี่ เออได้แล้วได้แล้ว
เออไปสั่น
ตีบาน
เอาบอกว่าปานนะพี่น้องว่าปานสายหลังเล็บไหมอ่ะ
นี่อ่ะ
แม่ความสูงนะแม่ สูงกว่าเอื่อยเลยพี่น้อง เออ
คอยคอย
คอย หนึ่งสองสาม โอ้
เออจ้ะ
อยากอยากขับพี่น้อง โอ้หามเต็มหนา
อืมหามคอยในกลัวเต็มหนาจะคล้องแหละ ปานเพิ่นแห้งแล้วพี่น้องสิให้เพิ่นตีเมื่อในตารางเทียงนี่
ดีมาเลยสลับยัง
สิได้บ่หาสิบสอบนี่ หาเลี่ยนหกเลี่ยนหรือหกเลี่ยนสั่น หกเลี่ยนสั่นก็ ไล่เอาเลี่ยนละหาสอบเนาะ หาหาเจ้าหา
หาเรียก
หกหาสามสิบ เขาอันนี้พลอยหมดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่อยากตีเนาะมันเมื่อย พลอยหมดตัวนั้นแห้งสู้เนี่ยก็ลนสู้เนี่ยเดียวก็ลน
ตีไปห้ามตีไป เอาไม่ได้
ถ่ายอีกเดือนหนึงกันทางก็ว่า
<laughs> ถ้าอีกเดือนหนึ่ง
สีเหลือง
ผู้แลเดือนน่ะเดือนหาสิเขาเมื่อ
นี่พี่น้อง
ผู้ดีโตกะเลย
มา มาเด้อพี่น้อง วิลวงปวดว่ะ
ว่าอยู่จอนเสื้อขาวกันยังวะ
จอดในเรื่องหัน
แกะเอาเลยยับขาวให้มันได้สองมัดกับพ่อลูก ตีสามมัดบ่ได้ดอก ปานทองสิตีหมดปลาเลย
มันรู้บ่ได้ บ่ได้อันนั้นดอก
แหละว่าแห้งดีเนาะ สั้นออกจับสั้น สั้นดีๆนะได้ขาวเสียดายมันได้มิดหนึ่งกะ
มาฟานเอ็นเอ็นอยากอันนั้น ฮะแป้งฮะพอแต่ละเป็นอย่าง
สอบหนึ่งน่ะสองแสนปลายได้เขา
อืม แพงนะ สอบหนึ่งจักร้อยวะ
แพงพี่น้องเกือบพันบาทนะ
แปดร้อย แปดร้อยบาทพี่น้องสอบหนึ่ง
สอบข้าวเปลือกได้บ่แม่นข้าวสาร
สอบข้าวเปลือกเลย สอบซ้ำนี่ป่ะแม่ พี่กากับตาย
โลหนึ่งสิบโอ้ยอันนี้มันก็สามถังป้าเกือบข่าวสี่ถังพี่น้องเอ้ย ก็สอบสีสม
จัก สอบกากับตายบอกเขาจะ เอาสอบแปดร้อยนะ
สอบอันนี้ก็จากกับบริอันพ้องบางคน บางคนมันก็ซื้อหยะก็ หายใจกระตายคือเก่า
พร้อมแป้งเถื่อนสองคำ เจ้าที่เจ้ามาเป็นแฟนน่าจะอ่อนสำบายพี่น้อง พ้นขึ้นรถ
สิพ่นแล้วเนาะ
เยอะแล้วกับพ้น
เจ้าน้อยก็ได้พ่นแล้ว หน้าห้าวมันอยู่ในเนาะ
เนี่ย แล้วก้อนหมูกับบ่ได้ ก็แล้วน้ำลังหมู
ผาก็จะเอาคุดทางก่อนพี่เนาะห้าวคุดน้ำหลัง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค ตีแข้งเข้าไปปานก่อน เออแบบสี่ไข่แน่หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
สอง นะ เอาลงมาหนึ่งสอง แต่จ๋า
อืม ยังอีกสองบาทกันแล้ว ตีไปพลอยเขาเนาะตีง่ายๆ
เออ นี่สีเฟือง เดี๋ยวว่าเขาเขามีตัวท่านละมาดก็มี หนึ่งสอง
ไปได้เขาไม่มีเขารีบ
หนึ่งสองสาม
เขารีบน้อยเดียวแค่นี้
ถ้าพี่น้อง อีกวันหนึ่งก็แล้วแล้ว อ่ะต้องไปสีเหลือก่อน หนึ่ง
อ่า
นี่พี่น้องหนึ่งสองสามเตรียม
ตี
เออ
เออจ้าจ้าเลย อ้าวปลาทองเฮ็ดบาน
อ่ะ
โอ้ปลาทองให้ออกว่าเดียวคอยนะกลัวมันออกผลหมดแล้วลูกเอ้ย
ฮะ ออกเนี่ยออกนอกผาแยง
ออกนอกผาแยงหมดแล้วมึงทำน่ะ แห้งแห้งบาดเดียว
อ่ะ คอย
เออ ผู้ดีได้เต็มสอบเนาะ
พอดีใจจักสอง
ฮะ
เก่า อ่านอาชีพหาอ่า อะไรฮะ อืม เออ โยกันไหน
โอ้ยคอยเนี่ยคอยเนี่ย
พี่น้องเขาดอกก็ได้เก้าสอบเขาอันนี้กับเขาห้องมะลิก็เอาสอบขั้นเขานั่นในเก้าสอบที่นายไหม
เขาน่ะอ่านเอา หาสิบซะปะ
หาที่บ่พอ
แปดสิบ
โอ้ ทั้งเงามัน เขาว่าสี่สิบหาไหมอะ เขาว่าอะไร นะคะ สี่สิบเก้า จักเที่ยวมากเด็กเก่าแท้ บ้านบวกเลข เอฟ ซี อีกแล้วชุนเก่าได้พี่น้อง
มันนี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดเด้อมันเพื่อสิซื้อก็ซื้อ ศูนย์เจ็ด
มาไกลมาเห็นกับปูสองตัวกับสามเก้าเจ็ดเก้าแหละ เอฟ ซี วะน้องดีมบอกเลยไม่เคยถือแค่ตัว เอฟ ซี ตัวเสียเงินนั่นเลย ก็ต้องซื้อตามนะพี่น้องหนึ่งสอง คอยในกวดตา พี่น้องตอนนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะเด้ พอดีแล้วเก้าสอบเด้ สองสี่หกแปดเนาะ
ไม่พอ
เก้าสอบนี่ เก้าสอบนี่พี่น้อง สองสี่หกแปดเก้าพอดีเต็มเลยบ่ปาน ได้เก้าสอบเขาดอกกับเก้าสอบเขาเจ้ากับเก้าสอบย่างเขานี่พี่น้องว่าสิได้จักสอบ สี่สิบเก้าจ้ะ มักเหล็กเก่า ตอนนี้มีเรื่องกำลังสิเมียนขี้ลานนะพี่น้อง สำเร็จแล้วข้าวเจ้าเฮา มีแต่โลดถอนข้าวเหนียวบัดนี้อืม
เราสาได้ทางพี่น้อง ทางแล้วมือได้แม่นเอา รถมามือน่ะ
มีเรื่องกำลัง สีอันนี้นะพี่น้องเมียนขี้ลานเนี่ย เหยียบเหยียบให้มันออกเนาะที่ว่ามันอยู่ในเปลือก แต่ว่าบ่ค่อยมีเขารีบหรอก เขาเจ้ามันงามเนาะ เขาที่เขาตีนะพี่น้อง นี่สิพัดพัดอ่ะ หอมมะลิ นี่นี่เนาะ
เดี๋ยวมาเขาไม้น่ะลูก มาความมัน
เอาหัว เอาหัวไปสู่กันได้พี่น้อง
โอ้โดดดงดงเว้ย
แล้วพ่อพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หามหามพี่ขาวหน่อย
อยู่อยู่
ไปเด้ออย่าอันพาเขาเขาได้ลูกหามไปเท่าไอ้พ่อแม่ จับอีขาวน่ะมันสิพาเขาเขาน่ะ จับอีขาว
ไอแดงก็ตกหองแล้วแดง
เรื่องอีขาวไปห้ามมึงน่ะ ไปบอลหน้าเหือโลเฮ้ยบอลกวางโล หลายตัวนี่แล้วมือปีไหน
พี่น้องตอนนี้แม่เลี้ยงกำลัง จนเขาอยู่เนาะ บ่แม่นจนออก
ครับเอา
พัดเขาพัดออก
ร่มบ่มาพี่น้อง
ลมบ่ค่อยมาค่ะแม่จะขึ้นไปใส่กรุ๊ปเนี่ย พัดเขาได้บ่แม่นพัดออกพี่น้องแม่เทิงผาแดดแดด ได้ลมมาแล้วนิดนึง
เอาอันนี้แพงพี่น้องเออครั้งหนึ่งน่ะหาสิบ สองร้อยและทั้งกับเปลือก สองแสนป่าจัง
อยากตัวพัดแล้วเอามาดูไซกิ้งอยู่อะ ไซกิ้งกระดิ่งแม่อยู่พี่น้องเด้ ตัวที่พัดแล้ว ยายดินสิโซ่ซีมือในการพัดแอร์สิออน <laughs> พัดเขา สอบที่เก่าได้พี่น้องเนี่ย ใส่ได้ไหม
มีแต่เก่ามาเก่าเป้ามาเก่า
เออ
เขาดอกกับเก่า
เออ
เขาเจ้ากับเก่า เขาอันนั้นก็หาที่เก่า
โอ้ เจ้ามองบอกเก่าสิบเก่าจ้ะอยากได้ไล่กระดกกระเดีย
โน้นไม่แต่มาเก่าเลย
เออ มีแต่มาเก่าปาสิเก่า
เดี๋ยวไล่กูพิการอยู่ได้ทำไง
อย่าไล่กุยกายถ้าละปันว่าเลยไล่ละ
อ่านเอาแล้วสองเหรียญ สองเหรียญสิบห้า
โอ้หอดอยู่อ่ะ
เนี่ยเหรียญละแปด เจ็ดสอง โยรถหนึ่งรถหนึ่งหาสอบ เอาไปพัดอัน
นี่เนี่ย บางทีจ้าลาวสิโซ่ชี้มือในการพัดก่อน
มันเต็มตัวนี้
โซ่ชี้มือพัดขาวกันได้สินะ
บ่ร้ายกับดวงน้อย
พัดทางนี้ได้ไหมนี่อย่าโคม
แอวอ่อนแล้วกว่าแอวแข็งแล้วกว่า
เอาพัดขาวมันต้องฮอนแอลหน้าหมู ตึงตึงตึง เด้ลมมาแม่จะจะมีทั้งผี
จนนะจังหวะดีเดียว
แม่จะมีทั้งผีแม่ลมพัดไปหนาจะ
จนนะจังหวะดี จนเลยเอาไปพัดที่เดียว
เด้พัดออกนะ จะรีบไหม
รออีกจักทิศพุ่นแหล้วสิได้ ปัน ทิศหนึ่ง ออกอยู่มาเด้อ
เนี่ย
ยังขาวรีบออกบ่หรือขาวเปลือกออก
เอานี้เด็ดเด็ดอ่ะ ลมมาแล้วเออ ถ้าต้องถ้าต้องยกตอนนี้แล้วเนี่ยออกนะ ตอนลมมา ลมมันจะสิพัดเขาเออไป
ลมแห้งน่ะจดเอาข้าวเดียว แล้ว ไปจังปัด
ว่าคือมีหอยหมักถั่ว <laughs> มีหอยหมักถั่วนะ ได้เลยบ่แม่ ได้เนาะใช่เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง ชิมมือการพัดเขาเอวแข้งแกกแตกเมื่อกี้ขอเสียกัน เดี๋ยว
หอมในเดี๋ยวมา
เต็มเต็มมากไหม
เอ้ตีตีอ่ะอ่ะอ่ะมาแม่มา
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องใกล้ชิเต็มเลยพอดีได้เต็มสองนะแม่เนาะ
เนื้ออยู่บ่
เดือดสอง พี่น้อง ขณะนี้ไม่เลี้ยงกำลังว่ามีแต่เหล็กเก่านะ สอบที่เก่ามัดเรียบร้อยนะพี่น้อง
ท้องให้ ขาวหวานพี่น้องเอาข้าม ข้ามดำอ้าวสิได้หลายกว่านี้อยู่
โอ้ยดำกับหวานมันกะกังถือว่างามสุดแหละแม่เอ่ยในนาหวาน แต่เก่าสอบนะพี่น้องเก่าสอบก็เก่าสอบก็กระตาหนึ่งเลยนะแม่ เก่าสอบเด้อพี่น้องเด้อมีไฟถ้วยถืออยู่บ่พี่น้อง <laughs> ดีเหมือนถ้วยบ่ถือ โอ้พี่น้องเพื่อมันล่มกระโดดใช่ปะ บรรยากาศเหมาะแก่การนอนดิพี่น้อง เหมาะแก่การนอนจริงๆเลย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 นี่ก็จะเอิญใช่ไหม จนเอาอันนี้พี่น้อง ให้ลมพัด
โดดมันบ่ได้พัดพัดมา
จนเอาเถอะนะพี่น้องจนเอา นี่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ดิมกะสิฝากไว้สำนี้เนาะมื้อนี้กะตีเขานะพี่น้อง เรือเวลาเดี๋ยวตีดิมอันพญาดอนตีได้เก้าสอบ ที่เรือเนาะดิมมา เพิ่นจงไว้ให้ดิมตีนะวาลายนะพี่น้องเพิ่นทั้งหมดก็ได้เก้าสอบประมาณกะตาหนึ่งนี่แหละพี่น้องมี เอฟ ซี ถ้วยถืออยู่บ่เนาะตีเขาก็มีมาแต่ดนนานนะพี่น้องใส่ไม้ตีขอนตีเอาแต่เมื่อก่อนนั้นลานที่เป็นแบบท่าขี้งัวขี้ควายเดี๋ยวนี้ก็ใส่ผาแยงเนาะ
ยังขาวสิบเอ็ด
กะพัฒนาตอนนี้ยังเขาสิบเอ็ดพี่น้อง เขาสิบเอ็ดเนาะยังในตารางเทียงเขาเหนียวนะ เขาเขาโดตอนแรกๆนะเอาเมื่อตอนไปปันอยู่เพิ่นได้เก้าสอบเขาเจ้าเขายานลืนก็ได้เก้าสอบอีกวันนี้ยังเขาสิบเอ็ดมาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ได้ทุกคนถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เบิ่งในเด้อให้เบิ่งในเด้อให้ดีในเด้อเนาะไปพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสบายดี